ว่า
สวัสดีครับพี่น้องครับ
เรื่องสีทองกับสีแพงบ่เนี่ย เนาะ
มาเบิ่งบรรยากาศหน้างานบ้านหนองแวงครับ
ไม่ขึ้นนี่ว่าเกือบไม่เห็นนะครับขึ้นนี่ เพื่อสีไม่ของที่ถูกนะครับ ตอนนี้มัน เวลาประมาณนี้ขึ้นของบ่ได้เลยนะครับบนเวที
บรรยากาศเป็นไงพี่น้องบ่อยากบอก หนาวครับ
ห้างที่ผ่านมา ต้องเบิ่งเหตุการณ์
ใครเนี่ยแต่ลมบ่แห้งก็ยังเมื่อวานครับใครเนี่ยดีอยู่
น้ำถวายพอดีท่านเจ้าภาพเป็นเขามาบอก ไปเป็นบางส่วนก็ได้นะครับ
มาแล้วครับพี่น้องเขาทยอยมาแหละ
เดี๋ยวที่ถ้าใครเสร็จแล้วก็เตรียมตัวนะครับที่จะออกทางเลย
ครับ ตอนนี้คนข้างในก็พันกว่าแล้วครับ เวลามัน2 ทุ่ม2 ทุ่มหมดเนี่ย ตะหวังกี่ทุ่มแล้วนี่2 ทุ่มเลยบ่ ทุ่มเท่าไหร่ละใกล้เล่นเนี่ยโอ้2 ทุ่ม2 ทุ่มตรงครับ ตอนนี้ อ๋อแสดงว่า อาญะแน่นอนครับเมื่อนี้ อาการบ่ค่อยดีพี่น้องหนาวมา2-3 มื้อแล้วมันทรงสีไข้ครับ
ดูว่านะครับเปิดประตูถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ
เป็นจังไดบ่ทั้งร้อนทั้งหนาว บัตรหน้างานเท่าไหร่นะบัตรละ100 ครับบัตรละ 100การกุศลพี่น้อง
เดี๋ยวนี้พี่ น้องเวทีหมอลำผู้ใดอยากได้ลายเส้นของที่นั่น อยู่ทางอยู่
ครับการดูแลรักษาความปลอดภัยกะ มาตรฐานครับ
หรือว่าเปิดตัวของประเภทที่เกี่ยวประเภทที่เกี่ยวนะครับ
จากบัตรแข่งเพิ่นขายไปเท่าไหร่แล้วบ่ว่าพี่น้อง
เดี๋ยวนี้พี่น้องนะครับ
บ่รู้เรื่องเลย
ส่วนหนึ่งของ
ครับพี่น้องเบิ่งจากหลายๆช่องเบิ่งเด้อผู้เพิ่นนั่น ผมใส่เสื้อ3ตัวแล้วเนี่ยบ่ไหวนะหนาวหลาย โอ้แต่บ่ได้หนาวแต่ผมนะวันนี้มันก็หนาวกว่าทุกคนนั่นน่ะ เนี่ยอาการของเจ้าของมันมีคันเนี่ยคันโตนำเนี่ยพอมันน่ะ ครับ ก็เลยว่าเป็นจังไดวะเนี่ย
ส่วนพี่น้องที่เดินทางมาอย่าลืมนะครับอย่าลืมเลยแวะไปที่บูธของเครื่องดื่ม150นะครับวันนี้เรามีกิจกรรมดีๆมาฝากพี่น้องเราเพื่อเสียเงินนะครับพี่น้องครับกติกาเป็นท่านถือโทรศัพท์นะครับไปแลกไลน์เพื่อแลกก็ได้นะครับแลก เบิ่งรายละเอียดต่างๆพี่น้องเข้าสู่กับความเคลื่อนไหวว่า
เดี๋ยวหลบทางให้พี่น้องเพิ่นเข้ามากัน
ช่วงนี้ เรามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับและท่านนี้จะได้รับหมวกทันทีนะครับ 5 หมวก
อาจจะไปยืนมุมทั้งพุ่นก็ได้ครับ กว้างๆดิ ครับ
พี่น้องไปรอบแม่เด้อนะครับไปรอบแม่ลองเบิ่งว่าพวกนี้โยนคอบ โยนขอบเครื่องดื่ม M150 นะ ถ้าใครสามารถโยนห่วงครอบเครื่องดื่ม M150 ได้5ห่วงรับทันทีครับเสื้อยืด M150 1 ตัวบ่มีขายในท้องตลาดพี่น้องครับเป็นเสื้อเนื้อผ้าดีที่ทางบริษัทเอ็มร้อยหกครับ
อ๋อแสดงว่าบัตรแข็งไปหลายแล้วพี่น้อง
ไม่มีขายตามท้องตลาด
มีแต่คนตรงไปทางพุ่นเลย
วันนี้พี่น้องเข้ามาเอามาได้ฟรีเลยนะครับนอกจากนั้นถ้าใครอยากโยนครบให้ครบ5ห่วง
ครับ บัตรแข็งหลายก็บัตรหน้างานอยู่ครับ
6 4 ห่วง 3ห่วงต้องได้เครื่องดื่ม M150 รับรองว่าบ่ได้มือเปล่าแท้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแวะเข้าไปที่บูธงานของเรา อย่าลืมนะครับแวะไปที่เครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยเอาไปได้พี่น้องเด้อนะครับไปเรื่อง
โอ้ยคนปั๊มเก็บบ่ทันแล้วพี่น้องไง
ไปประลองความแม่นนะครับเรามีเกมให้กับพี่น้องได้เล่น เพื่อที่จะได้ครับแจกข้าวพี่น้องเราถ้าพี่น้องก็ได้ ได้ตั้งใจฟัง ตอนนี้มาฮอดมาถึงแล้วนะครับ ก่อนที่ เวลาทำการแสดงจะถึงนะครับ อีกประมาณเกือบชั่วโมงพี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้นแวะไปเล่นเกมสักวันครับ บ่ได้เสียเงินเด้อพี่น้องเด้อ แวะไปที่บูธ M150 ครับ
2 ทุ่มเพิ่ง 2ทุ่มครับพี่น้อง
นะครับ ผู้ให้การสนับสนุนกับสาวน้อยเพชรแพงฤดูกาลนี้
สบายใจได้ครับตอนนี้ โอ้ยไปอยู่ทางพุ่นผมว่าอยากไปอยู่ทางพุ่นมันมีแต่เพลง
แวะไปแวะไปมีโทรศัพท์ครับต้องแอดไลน์ แอดไลน์เรียบร้อยแล้วรับพร้อมทันทีครับ
ครับ
ไม่มีข้อผูกพันใดๆ ไปแลกไลน์จะได้เป็นผู้สาว ผู้สาวก็จะผู้ชายพี่น้องแต่ไม่ได้ผู้น้องพี่น้อง
ผมจะว่าเนี่ย 2-3 มื้อไม่ได้ส่งงานบอสน้อยจักมื้อ
ไปแลกไลน์ แลกไลน์เสร็จแล้วสามารถแจกหมวกได้นะครับเสื้อ M150 เนื้อผ้าดี
ทั้งงานไก่ ในก็อาการบ่ดีอีกครับ
บ่มีขายตามท้องตลาดเลยเด้อเพราะฉะนั้นฝากพี่น้องทั้งบัวไล่เฮาพี่น้องทั้งโคราช
อันนี้ใครแน่ก็ มาส่งได้ครับ
พี่น้องทั้งขอนแก่นโซนทั้งอำเภอเมือง
โอ้แต่ละคนมีผ้าห่มผ้า <laughs> บ่
แวะหอด
ดีเพิ่นบ่เอาผ้านวมมาตอนนี้เนาะ
คนทั้งพี่ก็ต้องหอดคนทั้งพี่ก็ต้องไล่ นะครับเนาะแต่มาร่วมบุญเกียรติกันพี่น้องครับ
ส่วนหลายบัตรแข็งครับบัตรแข็งบัตรแข็งส่วนหลาย
แต่ว่าจะเป็นนักกีฬาในที่ความข้างหลังที่เขาใหญ่ยังสินะครับเพราะฉะนั้นมาถึงกันแล้วอย่าลืมนะครับแวะไปเล่นเกมกับเราก่อนนะครับเรามีสิ่งดีๆตั้งกันผู้นำเด้อตั้งกันผู้นำแบ่งกันแจกผู้ซอยกันระวังกัน
ครับ ถ้ายังบ่มีบัตรต้องไปซื้อบัตรก่อนครับ
จะได้ช่วงเราเข้าไปขยับสักหน่อยแล้วนะครับกับเครื่องดื่ม M150
โอ้ โอ้ยพี่น้องเขามาหลายแล้วบัดนี้
มากินกันแล้วกันดูแลกับสิ่งที่บูธสิ่งที่บูธก็คือ บูธกะทิสดตาอร่อยดีนะครับ มาทุกเมืองจะได้เอาของฝากให้กับพี่กับน้องได้ รับประทานได้กินกันนะครับรวมผสมเครื่องดื่มมี กะทิอร่อยดีอยู่ในหันพี่น้อง อย่าลืมนะครับอย่าลืมกินครับอาหารเฮาเลยอาหารอีสานบ้านเฮา
One,
อยากจะได้ กะทิดีกะทิตราอร่อยดีนะครับ
six, 1, 2,
เออ
2, 2,
สื่อแล้วแหละสื่อแล้วแหละพี่น้องได้
1, 2,
กะทิตราอร่อยดีแล้วอย่าลืมนะครับตลาดนัดไก่
6, 1, 2,
12 จะเขียนรวยลุ้น
2,
ทะลุ10 ล้านนะครับรวยทะลุ 10 ล้านพี่น้องเขียนชื่อที่อยู่แปะข้างกล่องแล้วส่งไปที่ตู้
6, 6, 1, 2,
ปน 89 ปนเสาธง
2, 2, 2,
อาจจะเป็นเศรษฐีในทองคำนะครับพี่น้องส่งไป ไปสวยๆ
อาญะแล้วครับ
ไปลุ้น
บ้านหนองแวง
นะครับ ลูกเลขทุกทุนนะครับทุกทุนด้วยเพราะว่าจากวันศุกร์คนอีสานบ้านเฮาจะ
อำเภอบัวไลเฮ็ดงานแล้วครับ
ตอนนี้อุ๋งอิ๋งยังอยู่กับพี่น้องหน้าเวทีนะครับจักหน่อยเพิ่นสิเข้าไปว่าซั่นขออนุญาตอยู่กับแม่เฮาสักก่อน
ตอนนี้ ในใจผมนี่ โนนสังกับประจักษ์นี่
เข้ามาเด้อพี่น้องที่อยู่ทางรอบนอกเวทีบ่ว่ากับอยู่ทางใน
อำเภอประจักษ์ปีนี้นี่
ส่วนผู้ที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแวะไปที่บูธของผลิตภัณฑ์ M150 นะครับไปลอง
ผมว่า ย่านได้ล้มแชมป์แท้วะ โนนสัง หนองบัวลำพูนี่ยังอยู่ในใจผมมาตั้งหลายปีแล้วเด้ปีสองปี
หาซื้อตามท้องตลาดบ่มีขายเด้อพี่น้องครับเอาแลกกันไปแลกกันไป
แต่มาเจอประจักษ์ วังไอ้ 4-5 มื้อที่แล้วเนี่ย
หาเครื่องที่ต้องจับแล้วกัน
บ่รู้ว่าอธิบายจั่งใดพี่น้องเอ้ย คนอิหยังมาหลายกะด้อกะเดี้ย หลายแนวมันงานฟรีเนาะ มันจักสิไปละถ่ายอยู่หม่องทางใดดี ครับ ป๊าด คนมาจาก ว่าแม่นคนเบิดอำเภอเอาโลด อำเภอประจักษ์ก็มีเท่าใดนะ นับได้เท่านั้นล่ะโลด ตื่นเช้ามาเนาะ ขยะสังกะสีอ้อมกว้างๆ ป๊าด พ่อค้าแม่ค้า ร้านค้ามีน้อยบัดทีนี้อำเภอนั่นครับ ป๊าด ตาตื่นตาบานแล้วผมว่า เวทีเก็บแล้วอะ ร้านค้ายังเก็บบ่แล้วอะครับ บ่มีแฮงฮอดเก็บร้าน ลางคนเก็บร้านก็ยังเก็บบ่สู้เวทีหมอลำอยู่ครับ เพิ่นก็เมื่อยตั้งแต่ขายของตอนดึกแล้วนะครับ หลั่งไหลกันมายาวๆ โอ้ อยากพาฮอดไปเบิ่งหม่องจอดรถจอดลา แต่บ่รู้ว่าเป็นจั่งใดบุล่ะ ข้างเทิงครับ ห้องน้ำมันมีแต่อยู่ในวัดแต่ว่านี่ ครับ ว้าย อันยะล่ะพี่น้อง ครับ คนหลายแล้วครับพี่น้อง โอ้ หลั่งไหลมาจากทุกสายเลยพี่น้อง มาจากทางไหนครับ หลายตาเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ แพนกล้องไปก็ได้ครับ บ่รู้ว่าถ่ายไปจั่งใดดี เอาเบิ่งรวมๆ เอาแล้วกันครับ ผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ ส่งงานบอสน้อยตะเวนก่อน ก่อนที่อัพคลิปบ่ได้ครับผม คลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้ครับ ครับ สวัสดีครับ